ค่ะความสุขเกิดขึ้นจากใจนะคะ อยู่ไหนก็เที่ยวได้กับน้องต้าร์พาเพลินค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้น้องต้าก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมค่ะ ก็ไม่รู้ว่าคุณลุงและคุณป้าเขาจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็จะถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะพี่เย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำอะไรคะ
เด็กทุกคนมีที่ไหน
อันนี้พี่อิงนะ
เออ
มาเป็นก็สุดด้วยเนี่ย ต่อเพชรตอนนั้นเขาโอ้
เดมเขาได้ปะ
Zane.
มันจะมาจากไหนตามน้ำพริกทำอะไรอ่ะอ๋อ
อืมจะสัมผัสต่อสิแกไปอะ
มันจะตัวมุส
แต่นาพริ
ไปทำเนียบหรือไป
อ๋อ
และแม่นะ
Hả?
เนี่ย
ไหน
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
Ừ. Cái bảo cho nó.
ละลาแม่นะ
ละลาย
ละลายแม่นะ
Nó rồi.
เออ
เออ
Ừ, ở chặt đi.
อืมอ๋อค่ะ
เกเอ๊ะไงเนี่ยเกเอ๊ะเฟี้ยวกันที่
看他说的什么？
มันซื้อสู่กินหรือเปล่าแพ้แพ้วันนั้นคนที่มันซื้อขวดกันไปที่ไหนซื้อขวดเนี่ย
啊，老公。
เอ๊ะเฟี้ยวกันนี่ ถั่วดิ
ก็พี่เนี่ยมาส้มตำก็
Dù
เดี๋ยวมาส้มตำไม่เนี่ย
ผมมาผมมาพี่
เนาะ
มาบ้านก็ออกที่เจ็ด
มันจะมาเรามาเราไปเล่นเลยแล้วล่ะ
โอ้不是冒的，我 们还来把 这些呢。
ở chặt đi nó.
มันไม่เล็ก
À, tên mi nhà bơ là bên này.
เออเฟี้ยวเลยเอ๊ะเฟี้ยวกันที่
Bạc khỏe mà nhà
这个我的那边，我 好好的 我 那个生意呢，这么那么，
khỏe đã bể cứ này mà nhà nó mơ
อ๋อคอมพี่เนี่ยบริ
nó mẹ khả năng à vì đi
你现在咋了？
เพื่อนในบาลีเวลาที่เบื่อหมูเมาเขาจะน่าบ้าเมาดู
chứ
อ๋อมึงอะไรแล้วเนี่ย
có là cho mi phi khăm na hát thầy cho con
อืม
cho cho qua cài nam ừ
เออนี่พี่แกก็มีไหน
ừ
อะไรมี
มือนะเขาเนี่ย
กันน่าจะลองคนละ
มันจะคั่วอะไร
hả
จะคั่วอะไรกินคะ
mà đây lại
มันจะคั่วอะไร
bây giờ khoan tao năm nhá
ถั่วดินนี่
nhỏ nó mà
เด็กทั่วเลยมากแบบได้เขาไปอะไรเขากันในบ้านเลย
พอดูว่าแบบโตป่ะ
ตายนะไม่ใช่เพื่อนแล้วแต่อยากพากันมาเอ็ก
กระทู้เด็กเว้นดับเดี๋ยวเหรอ อืม
nó có plan này
เดนเดนมาจากเล่นเนี่ย เนาะ อืม จูบุยใส่เนาะ
nó có plan này chả
บอกเขาบอกสุดตอนนี้
เออเหมือนทันละหมูลี่ เหมือนทันละหมูมานี่มานี่
ชวนอะไร ชวนสบายได้เลย ชวนสบายได้เลยนะ
ผักอีหลืนนะคะ
โอ้คือทุกคนมาแล้วตั้งแต่น้อยน่ะ
ฮะเออ
อ๋อ
một sao sẽ bảo đó là ra này
เดี๋ยวนะ
nó sẽ bảo đó tôi nó cái mẹ
หมด แล้วอ๋อเอ๊ะ
เขาเวียดมุสเนกเวียหมอ
này một sao sai
เบียร์แต่หมอสบายได้
นี่คือโตก็น่ะบะคือโตน่ะตาถูกอ่ะ แต่ว่าคือโตว่า Lo chata mu cha ba lo ko ne ni ki ki ne bu ba.
อืมแต่หมอฮัลบาเกจอละเลยจื้อลอยนะ
อืม
เออเนี่ยอี
นั่นเลยนะ
เอาสเก็ตแล้วชนะ
เนี่ยสูโต
ตาตะกี้เนี่ยโอ้ตะกี้ba de de là
เรามุเกี่ยวอะไรแค่ได้ไปดักเกี่ยวอะไรแค่เอโลแค่แค่เกี่ยวอะไร
hả cái lo phải nên
อ่ะเนี่ยสูโตบานาสู
Chú đồ bà.
จะก็กะแค่นานชั่วโมง
ตักขันเนี่ย
这是这个别就
这这了呢，
อ่ะเบอร์
啥不
จะเบื่อน่ะ
แล้วก็
เบอร์นี่ก็ได้
อ๋อ
ปสูโลคาเรียมามา
จะทำเอฟนะคะเอฟ
哦
ที่เสจ
อะไรอ่ะ
อ่ะก็จัดตัว
ถ้าเบื่อแต่
不是呀em
ผู้จัดตัวไป
อ๋อ
อันที่เป็นนี่เลยว่า
แอป หนู
em nu
เบอร์ให้ไป
หนูป่าเนาะ
nu pa
เบอร์ให้ไว้
อ่า
นะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ
em nu em nu em nu
แล้วก็ขั้นตอนการทำแอปหมูป่าของพี่เขาให้ชมนะคะ
哎，可可，这可忙呢。
ให้ใครเรียกคือหมูบานเนาะตอแม่เนาะ
แต่มันมาแบบแม่จะกี่คนนะเนี่ยจะกี่คนนะนั่นนั่นเนี่ย这这这那那就咋这就买的。
อืม อืม มันดอนเสร็จแล้วสินะ
我说来这个好了，
อาสับเนื้อหมูนะคะเออเนื้อหมูแหละเนี่ย
หนูเลย หนูเลย
<laughs> เนื้อหนูนะ
这你这个来回来了，
เดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์ถือเหรอ
啊，
เดี๋ยวเลยเชียร์ถือเหรอ
你来吃乌呢，吃乌呢把个另外的老婆子他，
ดักหนูที่ดักหนู
嗯，แต่หนูเองนี่ที่เดี๋ยวหนูคนนี้อืมนี่เราแล้วคุณละดิหมอ
อ่า เออ
ละละละ我这这是回来是直接的，
เออเออ
我然后呢，还这边我这边呢。
呃，这边呢？这边了。
这就个好丢了，卡就喝干了。
来了，把姑娘买了说的，
นั่นคือทำอะไรซอ
嗯，
เบ๊ะเบ๊ะแล้วเนาะเบ้อเบ้อเนาะ
没别了。
嗯，
นี่เกที่
对是喽。
<laughs> 挂克了把不的，别吃了克了呗，把弗拉咋的？
啥个啥家呀？
มันซาก็
哎，啥个？哎，啥个？
你给他们妈的人，最后是过来去。
อ๋อ
呃，你们热个天，我都混的吧。
哎，这我们不还那出门。
อืมอ่ะวิดาคนเนี่ยหมออ่ะกว่าไปปะ
拜拜，你老的，这个不老呗。没看老来创业不创下面的，创业不把老呗。
อ่ะ โอ้ใส่ผักเออที่ร้อนอะไรมะเขือเทศผงชูรสเนาะแล้วก็ผักอีหลืนผักอีหลืนนี่ใส่เยอะๆเลยนะคะ
对对对，嗯，嗯，对哦，不是不我那
เพราะมันจะหอมอร่อย
你那些不要不来。
那你ใส่พริก
เออใส่เลยค่ะพริกนี่ตามอะไรบ้างคะพริกกับเกลือธรรมดาใช่ไหมคะแล้วก็
ใส่เกลือ
嗯，
ขมิ้นด้วยเนาะ
我是讲呃卡卡呀，
เออ
我是要不得老板来的，我是要得卡卡，
<laughs>
这老板哪个都可以的。
อืม
อันนี้ปากเนี่ยก็จะเทียนะ
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรคะพี่
แล้วก็
ปันตะแหลบะเบือนะเนาะ
จะอเมริกาเนี่ยก็จะทีนะ
那个不然那，
เดี๋ยวถ้าที่ก็ก็แบบนี้ที่ถูกลงให้
เออเนาะ
嗯嗯，
那可不要看，那是要啊，那个那可不。
这意思是我出来，肯定的，意思那么。
อืม
啥分别的先？
ใส่ใส่ชุดลกน้อย
โอ้ <laughs> ชุดรถ ชุดรถขี้เถ้าเนาะ
อันนี้แล้วนี่ครับ
โอ้ย
ไม่ก็จะลุกกันนะจุลนะ
อืมอืม แบบนั้นมีนะ
他管到外边的分呢。
你，你妈妈就是看那个，
ช่วงนี้นี่สงสัยกันไหมคะเอ้ยว่าทำไมแบบ
啊不是，哎，
อันอีคาเกนแต่เหรออาแกเลือดเนื้อ
把跑个快点那个，哎哎哎打，
อ๋อตับน่ะอ๋อ
打那个呢？
ใส่ตับลงไปด้วยช่วงนี้ก็คือเขาก็จะชอบมาทำกับข้าวกันนอกบ้านนะคะเพราะว่าอากาศเย็นเนาะใช่ไหม
哎，嗯。
อากาศเย็นหนาวค่ะอยู่ในบ้านไม่ไหวแล้วต้องมารับแดดนะคะขนาดตอนนี้ก็ บ่ายๆเนาะมันก็ยังหนาวอยู่นะยังเย็นอยู่ ทำกินแบบบ้านๆนะคะ อร่อยนะว้าว นั่นสุดแล้วทุกเพจแล้วเนี่ย
<laughs>
แอบกลืนน้ำลายแล้วนะคะแอมได้ลองชิม
你看这垃圾，呃，这垃圾都不那些我我我这都不多个姐姐还，
ว่าอาบะหรือบ่า อ่ะชิมชิมเนี่ย อืมดีดเนาะอันนี้บอกนะมีแบบก็
我是不啊，哎，还得，
那这不的出来了嘛，就这个呢。
เดี๋ยวนะ
那都吃不得没？
เล่นน้ำปลาเนี่ยอ๋อที่ไรใส่ยา
嗯嗯，那哪里比过的？
อ๋อ
你再来一下那个。
你叫吧。
嗯。
你叫爸爸行啊你。这个破了。
บะเหี่ยวมีนาลองเข้มฮะเนาะ
我没得咋个的哦。
อืม
没啊，我开始在在了，买的白的。
นี่ปัญญาที่ก็กันนะ
อืม
我那管不行。
แต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานแล้วถ้าคุณมันให้กูกันแล้วที่
嗯，这块边没得地方，
อืม
对啊，都是不做片的，
这好我不的，
不做片他他他的，都包括他光光明的，对啊，那不做片
特罗斯。
โอ้ยดีละ
的，我带过来不做门的，
เคยเพีย อ๋อ
不做片，给你都没过来还哦的。
这么个，哦，不得开呀，这不得开呀，
那可不是了，
这么个老皮，
他可不。
你管他别煮的呢。这么个，侬来念的鸟爸爸。这么个，
อันนี้มาแต่พันสก
那个这里那个我别
มาแต่พันสกชีนี่
เป็นเล็ก 那个这里。
个么？
เออ
这么个，
อร่อยเนาะ เมื่อชอบไก่อะพมือคือ
โอ้
这么个特别特别煮啦伊。这么个瓜，这么个侬管人特别煮了。
อะพเกเนี่ยคือ อะพเกเนี่ย
我是毕业了的。你现在管的，你那个就吃饭呢。
弄咋的？哈，
แต่น้องเขาพูดอะไรเนาะ
อ๋อ
This is in a bit จียามกะ นี่
是热，那你天耶，把等你看哦，你个。
<laughs>
<laughs> 那别奇怪嘛，他连呢，
นิกมูก็มูแน่
呢，呢，你个木个木呢，别记得，呢，把它贴了不，那都不会的，再管那边是热，是热，快快到的，
ผู้สาวในประเทศเปลี่ยนเนี่ยมันจะ
啊，你呢呢？
啊，这个呢，
那老他就那么真了不能。
我
嗯，
带到的老婆烧火去。
เดี๋ยวเราได้เดียว
我那就这个，那那米的，还把你，嗯。
มาดีละ
เดี๋ยวไม่จีจะความจะมาที่เราก็เดินอะไรเลยบอลเลยบอลโอนใช่ไหม
นี่ขอดฟุลไปนี่
นั่นแหละเขาเขาไม่หมด
อืมอืมเฮ็ดเสร็จแล้วแค่มาละโอเวน
พอสุภาพเนี่ยวงหวัง
อ่ะเรียบร้อย
ไม่เปีย
เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่เลี้ยวนั่นล่ะชัว
จากนั้นก็รอค่ะจนกว่ามันจะสุกนะคะ
เอาว่าเปีย เปียเปีย
你该抽，
我这过来他拉跑么快去，你看谁的？
抽给了的了，刚刚你打气了干？
我是苏给，是苏给已经不也？啊？
เมื่อเปื่อนเนี่ยบาซู
ไม่เนี่ยไม่ไม่แค่เนี่ย
我管那边，
我我这
哎。
ถั่วไรเสือนะคะ แกะแล้วก็เอาไปคั่วกินด้วยกันค่ะ
过来过来，
จะคลอดที่คลอนะ
过来过来，
啥啥啥啥呢？
อ๋อต้มน้ำชาต่อค่ะ
你咋这比比噻？
来，
嗯，
คนที่นี่คือดื่มน้ำชากันได้ทั้งวันทั้งคืนกันเลยนะคะ
แต่หัว
เพราะว่ามันหนาวนะคะ
我早上别上班去了。
นี่ เดี๋ยวตามพี่เขาไปนะคะ กินมวยในแลบเบ็ดมุสาลาซอลิกาโม
เออ是嘞，别的么啥来说的呢？
อืม มุสาเวลามุสานี่แพงมากเลยนะเอาไปโดดเร่าช่วงอย่างคนเนี่ย
嗯。เออเอาไปดู
พริกกะเหรี่ยงแท้ค่ะ
มันแล้วไปมาปมาเปิดบล็อกบล็อกก็เอามูแหลมกันดา
เนี่ยเดี๋ยวตะกันมันมันฮะตะพะดัวนี่ให้ให้ละ
อ่ะเฮ้ยนะ
你搞怕多好了，
พัชราเนี่ยจะก็จะกันเลย
เจ้าเวียนมา พอสิ
啊怕多呢，
อืม
เจ๊นะ
จะบอกอีกพันเดียว
บอก
还要呢？
อ่าช่วยกันแกะค่ะ
ตาหาย
ไปทุนเทเก๋น
啊，
เทเก๋น
给的木子呢？
กินทุนมันเต้นในชายนะเจนี่
真的啥的那就是。
อ๋อ
เดี๋ยวโอ้เลยเนี่ย
也给了。那我怕我这个我看。
啊，黑的没呢，黑个么？
这个买么我电话直接放的话，你连。
别给了。
你看。嗯。
แน่นอนจ้ะ
นี่ คลหมดเลย
ฮะ ฮะ ดิเลย
ชัดเจนอะไม่ปกตินะ
จะน่าหูเลยเลยนี่
เอ๊ะภาษาอุบากสิเนี่ยนะสิญาเนอะ พ่อเมกวิดี พ่อเมกวิดี
ถ้าลำหมูกะเชทาฮะเราเชลไปซื้อเออล่ะ
เอ็กตร้า
เอตราที่ถูกเลย
อ่า
你切好的那那边，
เออที่ปานนั้นแล้วเชลเอตรายังเชลซิโนเบ
ก็หมดแก
把嘞，
แกเชื่อแกก็ที่ก็ที่
那就别，
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณพระช่วยช่วยด้วย
เออมาเด้ เออใช่ได้
哦，那就别你把你看，
มันโผล่มาแล้วนะ นอดาวสุดต่อย
เอาบล็อก
เนี่ยคอย
รู้เนี่ยลิ
เราไปช่วยว่าจะถามว่าน้ำมี
เอาคือหลักก็
ตัวแบบ
这出个的差那面。
อ่ะชอบไปซื้อก็ใช่เหรอ
အဲ့တော့ချွေးချပါမကြအဲ့တက်တီကျဲကျဲလာအ မ်ချာက
ตึ๊ดตึ๊ดหัวใจถึงที่แต่ตึ๊ดตึ๊ดน้ำมันก็
အဲ့ဒါ ချတော့ကနေမမင်းနဲ့
เลยตั้งแต่ก็ทันละปากไว้จ้า
เดี๋ยวจะฉันเบี้ยทุกคนเหรอ
แค่โคก็ถือ
มีเนี่ยไพ่ปาชาไพ่ปาชาไพ่อย่าเล่สิอย่าเล่
มามาคิด
โคสินแบบว่าโค
คลิป
อืม
ไปกัน
อันนี้บา
อาจารย์
บา
บาเลีย
อะไรกันเนี่ยเขาเดินมาเลยใช่ไหม
ลี
ที่เลยใช้เก็บผลนอกก่อนเลย คน แต่นั้นตึ๊ดสัญญาณกันกันเดี๋ยวเช็คกันว่าเตะก็
ก กทุโม
อ๋อ
เออว่าเต็มหาเนี่ยเห็นป้าคนนี้นะชอบพูดคำว่าอะไรนะ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยอ่ะเออชอบมากเด้ที่แอะ
คุยยาย <laughs> คุยยายกีลำไย
ยาย ยายกินลำไย
ยายค่ะ ยายค่ะ
<laughs> เออยายกินลำไย
เออ เออเออถ้าใครจะก็ได้สิชั
เออ
ยายกีลำไย
น้ำลายยายไหล
น้ำลายน้ำลายไหล
น้ำลายยายไหลย้อย
อ๋ออ๋อน้ำลายไหลไหลย้อย
ใหญ่เนี่ย นั่นอะไรใหญ่ไหลย่อย
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
เมื่อถ้าล้ำหมูก็เนี่ย
น้ำลายไหล
เมื่อถ้าเรามัน
แต่แต่แต่วันนี้นะ
เออ
ก็บอกว่าถ้าล้ำหมู
แต่ 这是
จะมาจากทุกป่ะจะเต้นอะไร
哦哦吧。
แต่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 
เออเต้นยายกินลำไย
ละยายกินลำไย
น้ำลาย
น้ำลาย
ยายไหลย้อย
ลายลายใหญ่
ไหลใหญ่
ลายใหญ่เยอะ ลายใหญ่
ฝันนี่ก็แล้วคู่นะ
จะบ้าบ้าเลยลายใหญ่ลอยายไหลย้อย
เออยายไหลย้อยยายกินลำไย
ยายกีลำไย
น้ำลาย
น้ำลาย
ยายไหลย้อย ยายไหล
เออยายายไหลย้อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะก็เดี๋ยวจะก็สิเลยว่ะ
เออ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายยายกีล
我
<laughs> ยายกีลำไย
这
ฮะ
น้ำลาย
น้ำลาย
我这
วิลลี่ก็
ไหลยาย
ยายไหลย้อย
ไหลใหญ่ลอย อ๋อจะ เซ่ป่ะเอ้ยไม่ได้เลย
เล็กลงมาเล็กลงมาอ่ะอ่ะมามือกันกว่าดอมือกันกว่าดอโน่นแล้วเนี่ย ยายกินลำไย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
น้ำ เออ บ้ามายังหาหรือเปล่าเนาะ
ยายไหลย้อยมา
อามาสอบเลยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยไหลยายไหล
ยายกินลำไยน้ำลายไหล ยายไหลย้อย ก็เสียที่ประเทศแต่ว่าก็ไม่เสียหาสักนี่บอก
เดี๋ยวชั่วโมง ยายมีไข่หอย
ยายมีไข่หอยไข่หอยค่ะ ยายมีไข่หอย จะเจ๊เขาเป็นซี่ ยายมีไข่หีอ่ะ เป็นซี่กันค่ะได้ไหมมาหัวสิมากันนายยายยายมีไข่หี
อันนี้พี่เขาพูดถึงว่าครั้งก่อนที่ฝึกพูดนะคะเขาพูดว่ายายมีไข่อันนั้นนะคะ <laughs> ก็เลยขำไงกว่าจะรู้ตัวเนี่ยโอ้โห คือแบบยังเฉยๆนะคะพอรู้ตัวเสร็จนี่แบบ หัวเราะกลิ้งไปกลิ้งมาเลยนะหมายท่านน้ำหมอมาเทีย
มาเสีย
มาเสียมา เอออ่ะ
ยายกินลำไย
เอ้ยนี่เจ๊พอชั่วโมง
ยายกินลำไย
เออชั่วโมงเฮลี่เฮโซลัวเฮโซลัว อ่ะให้พี่ สอนฮะแล้วใหญ่ชื่ออะไรแล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่
ยาย
ยายกินลำไย
น้ำลาย
น้ำลาย
ยายไหลย้อย
น้ำลายย้อย
มาสอบเหรอยายกินลำไย
ยายยายกินลำไย
น้ำลาย
น้ำลาย
ยายไหลย้อย
ยายไหลย้อย
มาแล้วยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายน้ำลายไหล ยายไหลย้อยไหลยายไหลยายไหลย้อย
เดี๋ยวพอทียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยายใหญ่ละละเละ ยายใหญ่ละละเละ เนี่ย
เราจะตัวเราเต้นอยู่ก็เต้นสิก็
เสียยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก เจ๊กะ
ยายใหญ่
เจ๊ที่เนี่ย
นั่นดีแหละ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์นายยักษ์ใหญ่
น่าใหญ่
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
อ๋อจับไปเต้นจ้ะ ใหญ่ใหญ่
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ ดีแหละ
โอ้มาเต้นละเอ๊ะทำไม
มาเต้นละเมอไม่นี่
อีทุโมซะเต้น่ะอีทุโม
เออ
อืม
ใหญ่ใหญ่ไล่ไล่ ใหญ่ใหญ่ไล่ไล่
เขาจะจะไปฝืนรถนะจ๊ะ
เออฝืนไงไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ใหญ่ใหญ่
ยาใหญ่
ใหญ่ใหญ่เละ
ไล่ยาเล็ก
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยาเล็กไล่ยาใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออบายเลย <laughs> บาย
ยาใหญ่อ๋อยาใหญ่
แต่ละสอง ยักษ์ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
อ๋อยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่เออเออ
เออเดซเซมาละเนาะ
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เออ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
งอนนี่
เอาบ้าบ้าไม่อยากบาททออะไรทางเบลุชิลุชิ
เออเลยหลอนนะได้ขี้เนี่ยเลยหลอนนะได้ขี้เนี่ย
นะ โอ้ จะมาบุลก็ไอ้ค่ะ
เดี๋ยว
มามันปะทะก็เบมันสออะไรแต่ว่าสอดูอะไร
อ่ะเดี๋ยวทุ่ม
ได้เลย
นั่นเนาะ
ได้เลย
ตาคือละใหญ่ใหญ่ ไล่ละเละนี่แหละใหญ่ใหญ่ใหญ่ละเละ
เออละเลไล่ละใส่นะ
ละเละละละ
เหมือนแล้วเรารถ
ละเละละละใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เนี่ย ลั่นลั่นย่อย
ฮะ
ที่เราจะกิน
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เออ ใหญ่ใหญ่ละละเละ
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ละเละละละใหญ่
บอกว่าอะไรยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ใหญ่ใหญ่ ดิเลนเต
ไล่
ไล่นะใหญ่ใหญ่ละละเละ
อืม เออยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยา ยาเละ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  ละ ละ เฮ้ยจะเต้นเต้นละจะเต้นเต้นละ พอ
บอกมา
这是这边，
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
呀呀呀呀呀呀！
ใหญ่ใหญ่ละละเละ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
呀呀呀来呀呀！
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
来呀来来呀呀！
เออเสื้อเนี่ยมันก็มาสับแล้วเนาะก็ถามละสองอ่ะฟังดีๆนะคะยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยาใหญ่
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยาใหญ่เลยยาใหญ่
อ่ะ นี่จริงๆเขาก็คั่วถั่วลายเสือเสร็จเรียบร้อยนะคะพอดีว่าเมื่อกี้น้องต้าก็ขึ้นไปที่บ้านค่ะพอดีมีคนมาหานะคะก็ลงมาไม่ทันตอนที่เขาคั่วแล้วนะคะตอนนี้ค่ะก็แบบเออกินกันแล้วนะคะ
เทไปกัน 这个กินหมดแล้ว
กินหมดแล้วอ่ะดื่มน้ำชาต่อค่ะ
กินน้ำชา
อืม <laughs>
มา
เวีย
อร่อยมาก
อืม
กินไหม
<laughs>
ถ้ากินก็กินเลย
มัน
ไปเยอะตัวจะ
เหมือนถ้าละเหมือนอ๋อที่หลักวัน
อืม
อืม จะได้หมดเอ็นที่ท่ออันที่มา
มาเลย
อยากกินลำไยเนี่ย
ตอนแบบไม่จะตัว
แต่กว่าดอมหามดีกว่าซีดหมอ
ตอนนั้นก็แบบว่าแต่คันนี้ก็แบบพาวนี่นะแบบบาเลียด้วยแบบก็แบบสักกี่คันนี่เนี่ย
แต่ซาบิน่ะ
โอบาด้วยพาวมองนั่นเนี่ยโปรอ่ะ
อ๋อ ตาลอนตาลอ
อืม Kita bucu hari ni.
อ๋อกีตาบูจูลูอันตอนเราก็เสียใจไหม
Kita bucu de de la de mana de la de mana จะรู้มั้ยมันกว่าละพาบ้ามั้ยอ่ะ
อืม
ปะเตนะก็ว่า
ก็จะเสียใจไหม
ก็สิจ้ะ
อืมมาเปิดแล้วนะจะหนียมอ
你告诉他，我看。
อืม
我告诉他，我努力马哈木了呢，
ไม่เข้าส้มตา เด้อจะเดินเนี่ยอุดิ
我的。
อืมมันละก่อนเนี่ย ที่คิดที่นั่นแหละอุคือดอก
มาสิอ๋อที่
ไม่ว่ากันมาเวลาเนี่ย
อืม
เออชอบร้อนนะใครอี
มามาเจ้า 不是了。
อ่ะโอ้ก็ไปเด้อ
อ่ะโอ้ย
ตรีโอ้ก็ไปชอบชอบก็อ่ะตัวจะไปชอบกินนะใครนี่
ค่ะพี่ๆค่ะก็สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะน้องต้าก็ขอ
เออลงก็เกิน
อ่าไว้เพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะถ้าพี่ๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของน้องต้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องน้องต้าพาเพลินด้วยนะคะ
也快，我这个不来的这个，เราเข้ามาก็หลัง เราบินนี่เนี่ยวะ เนี่ย
ลาละค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย